ภิเษกและ ได้แปะแผ่นทองที่เทียนชัย
หลวงปู่เวิร์นนะครับนะท่านเมตตาเจิมเทียนชัยแล้วก็จุดเทียนชัยนะครับ ในพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลเหนือดวงของพระอาจารย์แจ้
นั้น
โดยมีอาจารย์ลักษณ์ศรีเกตนะครับ
จะได้ เจิมเทียนที่ฐานวิปัสสีทั้งสองข้าง
ครับวันนี้เกจิอาจารย์นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับนะหลายรูปทีเดียวนะครับ
ใน สมคำ
นะพระอาจารย์แจ้
นามที่ หลวงปู่ศิลาได้ให้คำนามไว้ว่า
วัดน้อมประชาสรรค์
ใครอยากรวยให้กราบหลวงปู่เวิร์นนี่หลวงปู่มาถึงที่ได้กราบถึงวัดน้อมประชาสรรค์วัตถุมงคลรุ่นนี้จะเป็นทั้งเมตตามหาลาภแคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนทุกท่านสาธุ
ครับนะหลวงปู่เวิร์นนะครับนะท่านจะเมตตา นะครับจุดเทียนชัยฮะ
จากนั้นจะได้ขอเจริญพรแขกผู้มีเกียรติอีกสองท่านนะครับได้มาที่มณฑลพิธีส่วนกลางเพื่อจะได้จุดเทียนวิปัสสีนะครับหลังจากที่หลวงปู่จุดนะครับ
ครับวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับนะ
พลโทสารวินอุปรักษ์เสนาธิการสำนักงานปฏิบัติการ ปฏิบัติภารกิจรักษาความมั่นคงภายในกองทัพบกเจริญพรคุณโฆษกอยู่ขอเจริญพรประจำฐาน
พระเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายรูปนั่งปก อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับจัดสร้างโดยนะซันลังสิตนะครับ นะ หลวงปู่เวิร์นนะครับนะท่านเมตตาจุดเทียนชัยฮะ นะหลวงปู่เวิร์นนะครับนะจุดเทียนชัยแล้วนะครับ
เจริญพรพลโทนะครับ
นะหลวงปู่เวิร์นนะครับนะวัดบุรพาโคกเครือนะครับ
จุดเทียนที่ด้านซ้ายนะโยมนะ ได้เจริญพรพันเอก สุธีวัฒน์แสงประสิทธิ์ด้วยนะครับขอเจริญพร
ครับนะ
อนุโมทนากับ
หลวง
นายทหาร ทั้งสองท่านนะครับที่ให้เกียรติจุดเทียนวิปัสสีทั้งซ้ายและขวา
หลวงปู่เวิร์นนะครับนะหลวงพ่อชำนาญนะครับ นะ
จากนั้น จะได้ขอเจริญพรพลโท ชูเลิศจีรรัตนเมธากรผู้อำนวยการสำนักพัฒนาระบบ ราชการกลาโหมขอเจริญพรครับ โยมที่เป็นตากล้องเหยบออกมาให้โยมนะ ปากน้ำมนต์โยมปากน้ำมนต์ปากกลางเลยโยมเพราะ แบ่งทางให้ท่านพลโทด้วยนะ
ขึ้นไปหลังพระหลังพระหลังพระ
ตรงนี้ก็ได้
เอื้อมถึง
เย็น
จากนั้นจะได้ขอเจริญพรพลตรีสุวัฒน์ โตเสวผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกนะครับได้จุดเทียนน้ำมนต์ที่หน้าพระเกจิคณาจารย์ขอเจริญพรครับ เจริญพรด้วยนะครับ จุดที่หลวงปู่โฉนดนะโยมนะเจริญพร นายกประเคนบาตรน้ำมนต์หลวงปู่ด้วย จากนั้นจะได้ขอเจริญพรพันเอกอัศวิน อินทนนท์นะครับ เลขาธิการศูนย์สงครามพิเศษนะครับเจริญพรจุดเทียนน้ำมนต์ที่ พระอาจารย์พระครูวัดบ้านหัวเด่นนะครับจังหวัดชัยนาท
ไล่ชื่อมาเลย
และขอเจริญพร พันเอกภาคโรหชุนนายแพทย์ใหญ่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษขอเจริญพรด้วยนะครับขอเจริญพรพันตรีดำรงใจเที่ยงนายทหารประชาสัมพันธ์ศูนย์สงครามพิเศษด้วยนะครับ
เรียงมาเลยครับเรียงมาเลยครับ
จากนั้นจะได้ขอเจริญพรพลตำรวจตรีไพโรจน์
หมอภาคนะครับ
อุจิรพันธ์นายกสมาคมพนักงานสอบสวนนะครับ
ไล่ชื่อมาเลย
ขอเจริญพรคุณศศิพิมพ์อินทนนท์นะครับ
ครับนะ เกจิดังนะครับ
ขอเจริญพร ขอเจริญพรพลเอกนิรุตขุมทองรองเสนาธิการมณฑลฐานราบที่ 28 ด้วยนะครับ และขอเจริญพรพันเอกชุตินทรวิมลรักษ์รองผู้อำนวยการกองการศึกษาโรงเรียน ทหารสื่อสารด้วยนะครับ
อารัสาเนี่ยก็เลยทำซีเรื่องนี้อย่าง แต่ว่าจะทำพร้อมกัน3 อย่าง
และขอเจริญพรผู้ใหญ่สุวินคงแสงพัก ขอเจริญพรพันเอกหญิงกรทิพย์ต่อบุญ
ครับนะ
ประจำกรม
ครูบาอริยชาติจริยจิตโตแล้วก็นะพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับ
การทหารสื่อสารนะครับ ท่านใดที่มีรายชื่อได้เข้ามาตามจุดเลยนะครับ
นะหลวงพ่อเนน
และขอเจริญพรคุณสันรังสิตนะครับเจริญพร
วัดทุ่งเศรษฐี
นายธนวัฒน์ชาวสมุทรโกบอยนะครับ
หลวงพ่อทองหล่อวัดโพกบเจ้านะครับ
และขอเจริญพร นาโทรัฐวิทย์อติพัฒนศักดิ์ด้วยนะครับ นาโกบอยชาวสมุทรนะครับ ที่เหลือก็ที่ไม่มีรายชื่อ ที่เหลือขอเจริญพรอาจารย์รักศรีเกตจุดทั้งหมดตั้งแต่พระอาจารย์แจ้ไปเลยนะครับ
ดีเจอกันโอ้โหเดือนนี้3 รอบแล้วนะเนี่ย รวยรวย
ที่เหลือจากโยมที่จุดขอเจริญพรให้ท่านอาจารย์ลักษณ์ศรีเกตจุดทั้งหมดเลยนะครับพระเกจิคณาจารย์นะครับจุดเทียนชัย และท่านเจ้าคุณพระ ราชสิริวัชรรังสีหลวงพ่อชำนาญวชิรรามได้เมตตาเป็นผู้ดับเทียนชัย และพระเกจิคณาจารย์ที่ นั่งตรงในฐานจิตในพิธีนี้ประกอบด้วยท่านเจ้าคุณพระวัชรยานวิสิทธิ์หลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นพระครูธรรมธรรมกิติอนุตตโร ท่านเจ้าคุณพระภาวนารัตนญาณครูบาอริยชาติอริยจิโตวัดแสงแก้วโพธิญาณจังหวัดเชียงราย ท่านพระครูประหลัดสุวัฒนะโสภณคุณ วัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาทหลวงปู่ฟั่นปาสาโทวัดศรีสมรจังหวัดเพชรบูรณ์พระประอำพลทิตาปุญโญพระอาจารย์อวัดขุนช้างจังหวัดนนทบุรี พระมหาบัญญัติสถิตโตด็อกเตอร์เจ้าวัดเกาะเกรียงจังหวัดปทุมธานีพระครูโกวิทชัยกิจหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นพระสมุสมานยานวโรหลวงปู่ทูตพระหลวงปู่เฉลิมพระปุญโญวัดม่วงนิมิตจังหวัดสระแก้วพระครูพิสารอุทัยสารหลวงพ่อนพวรรณพระครูอุดมนวการหลวงพ่อชัยวัดบ้านแดงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครูบาสมพรสุนทโรจังหวัดกาฬสินธุ์ พระราชพัฒนโสพลหลวงพ่อเจ้าคุณวัดทุ่งเศรษฐีพระครูพุทธิสิริวัฒน์หลวงพ่อทองหล่อและพระเดชพระคุณพระเทพวชิโรดม วัดสัมพันธวงศารามวัดที่เป็นตำนานแม่ชีบุญเรือนจะได้ขอกราบอาราธนาพระมหานาคได้สวดพระคาถาพุทธาภิเษกขอกราบอาราธนาครับ ขอเจริญพรโยมอาราธนาให้หนึ่งท่านนะครับ
ครับหน้าหลวงปู่เฉลิมวัดพวงนิมิตนะครับนะพระอาจารย์วิชัย Kampeenews ครับ
ครับต่อจากนี้ไป
ครับหลวงปู่ครับ
ก็ตั้งใจบูชาพระกราบพระพร้อมกันนะครับ
นะ
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ
ด้านในขอเฉพาะช่างภาพนะครับ
อิมินาสักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ
ด้านในขอเฉพาะช่างภาพตัวจริงเลยนะครับ
อิมินาสักกาเรนะ
จันตริเควิมา
ครับพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลที่วัดน้อมประชาสรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เน เท เป ระเท จะคาเม
นะพระเกจิ
ต
นะสุดยอดทั้งนั้นเลยนะครับนะหลวงปู่เวิร์น
รุวนัง เน เท
วัดบุรพาโคกเครือนะครับ
ววัตุ มิเค
นะหลวงพ่อชำนาญ วัดชินวรารามนะครับ
เต ภุมมาจยันตุเท
นะ วัตถุมงคลเหนือดวง
วาชละภละวิสเม
มหาบารมี 9นะพระอาจารย์แจ้วัดน้อมประชาสรรค์นะครับ
ยะขะคันธพนา เตทันตาสันติ เกยังมุนิวรวัจนัง สาธโวเมสุนัน
พระอาจารย์แจ้นะครับณวัดน้อมประชาสรรค์นะครับหลวงปู่ทูปวัดลาดน้ำขาวฮะนะหลวงลุงนพวรรณวัดเสนานิมิตร
ตุ พุทธัสสวนการโรอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโร
นะท่านเจ้าคุณโกมินนะครับ วัดสัมพันธ์นะครับ
อายัมปทัน
หลวงพ่อออดวัดหูช้างนะครับ
ตา สังฆปยรุปาสนกา
นะพระอาจารย์สุริยันนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นมหาสารคามนะฮะ
โร อายัมปทัน
ครูบาอริยชาติอริยจิตโตครับวัดแสงแก้วโพธิญาณฮะ
ตา
หลวงพ่อเนน วัดทุ่งเศรษฐี หลวงพ่อทองหล่อวัดโพกบเจ้านะครับ อยุธยา หลวงปู่ฟั่นประสาโทฮะ เหรียญพระอาจารย์แจ้นะครับนะเหนือดวง มหาบารมี เป็นเหรียญหันข้างนะครับนะเหนือดวงฮะ
มิสัง
แห่งนี้
นะคนเยอะมากนะครับนะวัดน้อมประชาสรรค์
ไม่ใช่เฉพาะที่พระอาจารย์จะสร้างเฉพาะเสนาสนะภายในวัด พระอาจารย์ท่านยัง
นะวัดน้อมประชาสรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
ไปช่วย องค์กรสาธารณประโยชน์ต่างๆทั้งหน่วย
วันนี้มีพิธีนะพุทธาเทวาภิเษก
กู้ชีพหน่วยกู้ภัยโรงเรียนโรงพยาบาล
วัตถุมงคลนะครับ
ก็เกิดจากเม็ดเงินที่ญาติโยมได้เช่าบูชาวัตถุมงคล
เกจิดังๆมา หลายองค์นะครบเลยนะที่นิมนต์ไว้นะครับ
หรือเข้ามากราบขอพรพระอาจารย์ พระอาจารย์เอาเงินจากตรงนี้หรือภาษาพระเรียกว่าปัจจัย ไปช่วยทำนุบำรุงองค์กรมูลนิธิต่างๆเพื่อเกิดประโยชน์ส่วนรวมและเป็นอานิสงส์แก่ท่านทั้งหลายที่มีความเคารพศรัทธาในพระอาจารย์พระประตะวันอิทธิโชโตหรือพระอาจารย์แจ้ ฉะนั้น
จิตปัลลังเกสีเสปทวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทันติสุนัขตะสุมังคลังสุปาปาตังสุโอตินังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพ พรหมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกาตวานารพันต เท ป ทากิเน สา
ตากล้องครับขอความกรุณาออกก่อนนะครับ
ธุ สาธุสาธุ
ตากล้องออกก่อนนะครับ
ขอเจริญพรโยมตากล้องออกมาก่อนเนาะแป๊บหนึ่งโยมตากล้องออกมาก่อนนะ ขอโยมออกมาก่อนเนาะ
ขอเจ้าภาพถ้วายของก่อนนะครับ
บัดนี การนำเป็นมงคลสมสมัยของกราบอาราธนา พระเดชพระคุณพระราช สิริวัชรรังสีหลวงพ่อชำนาญวัดชินวนารามได้เมตตาดับเทียนชัยขอกราบอาราธนาครับ ขอเจริญพรอาจารย์รักศรีเกตได้เป็นผู้
นังอัญญังโพโธเมสลนังวละเอเตนะสัจวะเทนะโหตุเตชยมังคละนาทิเมสลนังอัญญังธัมโมเมสลนัง
ส่ง
เอเตนะสัจวะเทนะโหตุเตชยมังคลังนา สรณังอัญญังสังโฆเม
หลวงพ่อชำนาญจะเมตตาดับเทียนชัยนะครับ
วกาเนเตสุทินนานิมหาภ ลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวาติโหตุขีนังปุรานังนวังนะทิสัมภวังวิราตเจตายติเกภวาสมิงเตขีนพี
หลวงพ่อชำนาญวัดชินวราราม พระรามหลวงนะครับนะท่านเมตตาดับเทียนชัย
อวิโรนิชันธานิพันติเทรายทายัมปทิอิทัมปิสังเครัตนังปณีเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุสัพพโรภวินิโมโตสัพปวาชิโตสัพพเวรมติกันโต ยะถา ทิ โป จานิ พุทโธ
ครับนะหลวงพ่อชำนาญ ดับเทียนชัยแล้วนะครับ
ชยันโตภวติยาโมเลสักยานัง เอวังตวังวิชโย
นิมนต์พระเกจิคณาจารย์อย่าเพิ่งลุกนะครับเดี๋ยวจะได้
โห หิชยาสุชยมังคะเลอปลาจิตปาลังเก
โยมออกก่อนนะโยมนะออกก่อนนะเดี๋ยว
สีเส ปทวิโป อภิเสเก
นะ
ขอให้ผู้
สัพ
ครูบาท่าน
พระพุทธรูปออก
พพุทธา
ไป
ก่อนนะครับ
นังอาคาปโตปโมทติสุนัข
กราบ นะหลวงปู่เวิร์นนะ วัดบุรพาโคเครือนะครับ
ตังสุมังคลังสุปาทาตังสุสุทิตังสุขโนสุโม
พระเกจิอย่าเพิ่งลุกนะครับยังมีอีก เจ้าภาพถวายของครับ
จะสุเยตังพระมจาริสุปทาทินังกายกรรมังวาจากรรม
สาธุตอนนี้ท่านได้พระภาวนาถึงจิตมีปฏิกิริยาลำดับ
ปทาทินังปทาทินังมโน กัมมังปณิทีเตปทา
พระอาจารย์แจ้นะครับ
ปทาทินานิกัตวานรพันตัตเต ปทาทิเนทุ